ครับ สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานครับมื้อนี้ก็ อยู่กับหนุ่มเมืองชล อีกเหมือนเดิมนะครับเนาะ มื้อนี้หนุ่มเมืองชลก็ ลงพอดีผ่านมาชายหาดพัทยาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ผ่านมาก็ได้ มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้อง ชมเนาะครับเนาะเป็นภาพบรรยากาศโอ้ยอากาศสดชื่นนะครับมื้อนี้ มื้อนี้บ่มีฝน ก็เลย เห็นอากาศมันปลอดโปร่งก็เลย ถ่ายภาพมาเก็บภาพให้พี่น้องรับชมกันนะว่าซั่น พอดีลงมาธุระเนาะครับเนาะ ผมลงมาธุระผมก็ได้ ถือโอกาส เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องชมกันครับ ครับมาชมบรรยากาศชายหาด แป๊บหนึ่งนะครับเนาะ เป็น ชายหาดช่วง โลเย็นครับโลเย็นนะครับเนาะโลเย็น โลเย็นครับโลเย็นกาเลน เห็นไหมครับหน้าโลเย็นครับ เป็นบรรยากาศหน้าโรเยนพัทยานะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศชายหาดกันเนาะครับเนาะ พี่น้องมีผู้มีคนบอ <coughs> โอ้ชายหาดปลอดโปร่งครับมื้อนี้อากาศปลอดโปร่งมากเลย ครับ ก็มี นักท่องเที่ยวกัน แน่เนาะครับเนาะพี่น้อง นักท่องเที่ยวก็มีแน่อยู่มื้อนี้ก็จะเป็น มื้อหนึ่งเนาะครับวันหยุดเนาะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ จะมีนักท่องเที่ยวมานอนอาบแดดแน่อยู่ครับ กำลังลงเล่นน้ำกัน ครับ ก็มีแน่ครับเนาะก็บ่หลาย ก็ถือว่า เป็นธรรมดา เป็นปกติเนาะครับเนาะเรื่องปกติของ มัน กะฝนแน่เนาะ มีฝนแน่เป็นบางช่วงครับ ฝนบาง แล้วก็แดดบางเนาะครับเนาะอากาศก็ปลอดโปร่ง เพิ่ง คนก็ลงเพิ่งจะลงมาเนาะครับเนาะ มีแน่นักท่องเที่ยวบ่หลาย ก็ มีพอได้เบิ่ง <laughs> พอได้ชมนะครับ นิดๆหน่อยๆเนาะครับเนาะเป็นบรรยากาศ เย็นๆตอนเที่ยงนะครับลมเย็นๆเนาะครับเนาะ ตอนเที่ยงครับพอดีหนุ่มเมืองชลผ่านมาก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศ ให้พี่น้องรับชมกันนะชายหาดพัทยาหลังจากห่าง เหินไปไกลไอ้ไปนานเนาะครับเนาะ บ่พอได้ลงมาครับ ช่วงหนึงหันว่าแม่นพายุออกเด้ ยังกลับมามีพายุอีกตกต่อเนื่องกันอยู่ประมาณ 3-4 วันเนาะครับเนาะจนมาถึง เสาร์อาทิตย์อีกรอบหนึ่งเนาะครับเนาะ ก็ฝนก็กำลังหยุดไปหมู่บ้านนี่แหละครับมื้อนี้ก็ว่าอากาศสุดยอดเลยครับ ผมเห็นอากาศ ปลอดโปร่งดีผมก็เลย มาผ่านลงมาพอดีเนาะมาทำธุระก็เลย แวะมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมกันนะว่าช่วง ชายหาดช่วง เราเย็นเนาะครับหน้าเราเย็นเนาะผู้เทื่อก็เก็บแต่อยู่ช่วง เส้นทันเนาะครับเนาะ ช่วงเส้นทันบ้านนี้ก็ ใหญ่ๆลงมาอีกเป็นนาเราเย็น ครับก็จะมีนักท่องเที่ยวมา <coughs> เด่นน้ำอยู่ครับเด่นน้ำกันแน่อยู่ในน้ำมันก็มีเนาะครับเนาะ มีนิดหน่อยเนาะครับเนาะบ่ถือว่าหลาย ก็มีมาเรื่อยๆเพิ่นก็เปลี่ยนสับเปลี่ยนกันไปมา นิดๆหน่อยๆเนาะครับเนาะก็บ่หลาย ครับ ก็ซ้ำๆนี่แหละครับ เพิ่นก็มานั่งมานอนอยู่ใน เต็นท์จังซี่แหละครับ ก็มา จับภาพเพิ่นบ่ได้โดนเนาะครับได้นิดนึง <laughs> เอามาตอนพี่น้อง <laughs> มาแอบเบิ่งเพิ่นซื่อๆดอก เก็บภาพหลายก็บ่ได้เดี๋ยวมันสิติดลิขสิทธิ์ ผม แวะลงมา มาทำธุระชายหาดก็เลยแวะมาถ่ายมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องรับชมก็น่าว่าคือ อากาศปลอดโปร่งดีแท้ว่าซั่นครับ นะครับเนาะครับ สำหรับคลิปนี้หนุ่มชนก็เอา ชายหาดพัทยามา ฝากมาตอนพี่น้องเนาะครับเนาะ มารับชมกันเนาะครับเนาะ พี่น้องเนาะ จังซี่ล่ะครับ <laughs> ก็สิมีคนตนกิเตนอยู่ซ้ำนี่แหละครับ ธรรมดา <laughs> เป็นเรื่องธรรมดานะครับชายหาดพัทยาเพิ่นก็ มีอยู่ซ้ำนี่ล่ะ <laughs> มีกระเตาะแกะแตะเอาเตาะแกะแตะ <laughs> ซูมหลายบ่ได้ครับพี่น้อง ซูมหลายมันสั่น ผมบ่ได้ไม้กันสั่นมาครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็มาเก็บภาพบรรยากาศชายหาดพัทยาอีกครั้งนะครับเนาะ มาช่วงรอเย็นนะครับเนาะ รอเย็นการ์เด้นเนาะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกซับทุกไลค์ครับ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชม ขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามครับ ขอบคุณนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับเด้อ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย